สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game Devil May Cry Peak of Combat ครับ ก็มาย้ำอีกครั้งว่า game นี้เล่นบนโทรศัพท์นะครับ มาต่อกับ chapter ที่ เจ็ด มั้งนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราจบ chapter ที่ หก ไปนะ อ่ะ โอเค เราไปหาผลึกคริสตัลนะครับ ที่หลังคาบ้านของแฟรงค์นะ แฟรงค์ก็คือคนที่เราได้จัดการไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แล้วล่าสุดก็คือโดนไอ้พลูโตเนี่ยมันแทงทะลุหัวใจไปเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดแบบเราหรือเปล่านะครับ แสงคริสตัล chapter ที่ เจ็ด โอเค มา ลุยกันเลย เดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยนตัวก่อน โอเค อ่า map แบบ อ่า นี่ไง gem ครับ map แบบนี้น่าจะมี gem ที่หลบซ่อนอยู่นะ เราต้องเก็บเพื่อเอาไปอัปเกรดตัวละครของเรานะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ตัดเอาช่วงที่ผมแอบเล่นออกไปนะ ก็คือโหมดต่างๆนะครับ ที่นอกเหนือจากเนื้อเรื่องแล้วก็ อ่า ช่วงที่ผมอัปเกรดตัวละครนะ แต่เดี๋ยวถ้าสมมติเราเจอเนื้อเรื่องที่มันตันแล้วอะไรเงี้ยนะ เล่นยากๆเดี๋ยวเราก็ <laughs> เราก็จะเอาเวลาที่อัดคลิปไปอัดช่วงที่ อ่า เล่นโหมดเสริมเอาละกันนะครับ แต่ตอนเนี้ยลุยก่อนนะ ก็ตั้งแต่เราเริ่มฝึกมานะครับ ก็รู้สึกว่ารู้จัก combo เพิ่มมากขึ้นนะ หมายถึงว่า combo ที่สลับตัวละครนะครับ เพราะว่าถ้าเราสลับตัวละครตอนที่มีวงวงกระพริบนะ เห็นทางซ้ายมือไหม ก็จะมีท่าพิเศษโผล่ออกมานะครับ การโจมตีพิเศษ เขาเรียกว่า combo อะไรประมาณนี้นะ ก็ลองเล่นกันได้นะครับทุกคน game ไม่ได้กินเนื้อที่มากนะ แล้วก็ภาพสวยด้วยครับ ขนาดผมนะ iPhone หกสิบสี่ นะครับ <laughs> iPhone สิบเอ็ด หกสิบสี่ เมกะ เอ้ย กิกะไบต์นะครับ ยังเล่นได้สบายเลยนะเนี่ย เห็นป่ะ ลื่นๆเลยครับ ไม่กระตุกเหมือน game รัดเดย์ด้วย <laughs> ไม่กระตุกเท่า อาร์ โอ วี ด้วยนะ เออ งงเลยอ่ะ ก็ตอนนี้ game ว่า อาร์ โอ วี ของผมก็พักยาวๆเลยนะ แต่ก็รู้สึกว่ากระเป๋าหนักขึ้นนะ เพราะว่าเราไม่ได้เตะ อ่ะ ไม่ได้เติม game นั้นนะครับ หยุดเติมไปก็เออโอเค มี มีของ มีค่าขนมให้เราเก็บกินหน่อย <laughs> อ่ะ ดึงกลับมาเข้า game นี้ก่อนนะ ไปกันต่อครับ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เธอชื่อแบนชี ไปแบนเขาทำไมอ่ะ ชีทำอะไรผิด ฮะ อ๋อไม่ใช่ แบนชีนะครับ ก็คือคล้ายๆกับพวก อ่า ตัวอะไรนะ ยมทูตผู้หญิงเหรอ อ้าว เดี๋ยว เราสู้ยังไงอะ เนี่ยมันโดนไอ้นี่กันอยู่อะทุกคน เขาเรียกตัวอะไรนะ เนี่ย smoke อะ red smoke อะ เอาเราจะสู้ยังไงอะเนี่ย เอายิงก็ยิงไม่โดนครับ เรายิงไม่โดนมันเขาก็ ยิงเราไม่ได้ด้วย ทำไมผมรู้สึกว่ามันเป็นบั๊กทุกคนใช่ไหม แล้วให้เราไปไหนอะ อ่า ผมว่ามันเป็นบั๊กของ game อะ อาจจะต้องรอให้มันหมดเวลาอยู่เห็นไหม เพราะว่ามันมีนับเวลาอยู่ ด้านบนครับ เห็นไหม สิบเก้าวิ อะไรเนี่ย เปิด game มาเจอบั๊กเลย <laughs> ไม่ใช่แค่เราบั๊กนะ ก็คือ monster ของ game นี้ก็บั๊กเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอเวลา ตึง โอ้โห The last ก็มันบั๊กอ่ะ เราไม่ผิดนะ โอ้โห แล้ว เฟลด้วย มา เอาไหมครับ ผมว่าเมื่อกี้มันเป็นบั๊กทุกคน อีกรอบหนึ่งนะ แบนชีมา ชื่อเรียกง่ายมากเลยอะ จริงๆผมเคยเจอตัวเจ้าตัวนี้นะครับ ปีศาจตัวนี้ ใน โหมดเสริมนะครับ เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีว่าจะเล่นยังไงนะ ตอนนี้ขอทำเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ เพิ่ง chapter ที่เจ็ดเองไม่แน่ใจว่ามีกี่ chapter นะ game นี้ เห็นไหม red smoke มันต้องหายไปครับ ถ้าเราชนะเนี่ย ว่าแต่แถวนี้มี gem หรือเปล่านะ อ่ะ ไม่มี ถ้าไม่มีเราก็ เข้าประตูนี้ไปเลย เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปเราต้องเช็คก่อนครับว่ามี gem อะไรให้เราเก็บหรือเปล่า นั่นไงเห็นไหม เนี่ยตั้ง สองพันห้าร้อย ทุกคน อ่ะแล้ว gem ใหญ่อีกนะ อ้าว อ๋อ มี monster ดักครับ ไปเลย ready ลุย เก็บ เก็บเม็ดเลือดก่อนนะ พอดีเพิ่งสังเกตว่าเวลาเราสู้ไปสู้มาบางทีมันจะมีเม็ดเลือด drop ให้เราเก็บนะครับ หมดไหม ยังไม่หมด ยังโผล่มาอีก แบนชีพอเปิดตัวปุ๊บก็โผล่มาเยอะเลยนะ ready จัดการ เรียบร้อยครับ ไป ไปตี gem ก่อนนะ เอา gem ก่อนตอนนี้ รู้สึกว่า status ทีนี้น่าจะให้ statue สาม เนี่ย สามพันแล้วนะ เห็นไหม หมื่นสามทุกคนเห็นไหมได้ตั้งเยอะนะ เอาไปอัปเกรด ตัวละครนะครับ พวกปลุกพลังพวกอะไรพวกเนี้ยนะ ตรงนี้ไปไม่ได้ อ่ะ ตรงข้างหน้าโล่งใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้ไปได้ครับ อ๋อ มันก็มาที่เดียวกันนี่แหละ <laughs> ไปลุยกันต่อ ไม่มีนะ โอเค ผมว่าตรงนี้ต้องมี นั่นไง ว่าแล้ว ไกลแบบนี้ต้องใช้เรดี้ยิงครับ อัศวินม้าขาว นี่ แต่รู้สึกว่าเจ้าพวกนี้จะมีโล่นะครับ ต้องระวังหน่อย ต้องยิงโล่มันให้แตกก่อนแล้วเราค่อยจัดการแบบ ใช้เอฟเฟกต์ใช้อะไรพวกนี้นะ อี นี่ จ้วงมาเลย ทะลุไส้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย อืม บินมาโฉบ แบนชีเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง โดดมาข้างหลังอะ เรายิงแล้วเราก็ลงไปถีบ แล้วก็ยิงต่อ แล้วก็ลงไปถีบ แล้วก็ยิงต่อ นะ สเต็ปนี้เลยนะครับ เนี่ยผมรู้สึกว่าผมโชคดีนะที่สุ่มได้เวอร์จิลมาร่วมทีมนะ เวอร์จิลแรงมากทุกคน แปลงร่าง จริงๆดันเต้ควรจะเก่งกว่านี้อีกนิดนึงนะ แต่ผมอัพแล้วมันได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ skill ยังไม่แรงพอที่จะสู้ ใช้แทนเวอร์จิลได้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวละครอีกตัวอื่นอีกนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ไง สามตัวนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะสำหรับทีมผมตอนนี้นะครับ Let's go เข้าบ้านไปเลย อันนี้คือบ้านของแฟรงค์หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ก็ต้อง อือหือ ขออนุญาตเข้าบ้านหน่อยนะครับ ไม่ได้ อ่ะโอเคกลับละ <laughs> ไม่ได้สิ มันต้องลุยนะ อ่ะ แหม เมื่อกี้เพิ่งสู้ไปเข้ามาเจอสู้เลยเหรอ จอมตะกะแห่งนรกนะครับ แบกโลงมาเองเลยอะ คิดดูดิ อึ่งไฟก็มาเหรอ เรียบร้อย ยังไม่หมดยังมีอีกแบนชีโอ้โห มาหลายชุดเว้ยรอบนี้ อินิกมาก็มานะ ตอนนี้เริ่มจำชื่อได้หลายตัวแล้วนะ ไปเลย ตูม ไม่ตายด้วย หมดไหม ไม่หมดเหรอ นี่ มีเอฟเฟกต์ด้วยไหม มี slow ด้วยนะตอนลุย ไปครับ ว่าแต่อย่าพึ่งนะ มี gem ให้เราเก็บหรือเปล่าในบ้านเนี่ย ไม่ลองไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องเล็งดีๆ เอ่อ อือหือ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปข้างบนได้ เพราะว่าทางไปให้ไปข้างล่างใช่ไหม เราไปข้างบนก่อนไหม อ่า ไม่ได้ อ่า ไม่เป็นไร มา อ่า ว่าแต่ตรงไปก่อนนะ ทางมันไปทางนั้น ที่มันตรงได้ทุกคน แต่ก็ไปไม่ได้อยู่ดี อ่ะ โอเค ในห้องก็ยังตามมาเหรอ เคลียร์ให้หมดครับ นี่ไอ้หนามแบบนี้น่าจะเป็นอินิกมาแน่ๆ เกลียดจริงๆเลยเจ้าตัวนี้ อืม บัญชีบอกกูเพิ่งโผล่มาอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งจัดการกู มีอึ่งระเบิดด้วย อืม นี่
Eat this! Just try to escape.
โอ้ไม่โดนอะโดนเว้ย เฮ้ยแต่ทุกคนสังเกตนะ บ้านไม่พังเลยอะ <laughs> บ้านไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวครับ เอ๊ะ อันนี้คือ อ๋อ นี่ไงได้แล้วทุกคน เฮ้ย แต่นี่มันเป็นผลึกธรรมดานี่ ผลึกที่ใช้เปิดประตูครับ ยังไม่ใช่ไอ้ผลึกคริสตัลนะ ไปทางไหนได้อีก ขึ้นด้านบนเหรอ ขึ้นยังไงอะ กระโดดสองขั้น อ่า โอเค ตรงนู้นต่อยครับ ชึบ อ่า ตรงไปหน่อยได้ไหม น่าจะมีของ เอ้ย มีประตูเปิด อ่านี่ไง แหม มีหลบ ต้นละตั้งหมื่นสามนะ หลบแบบนี้ได้ยังไงนะ ลุยกันต่อทุกคน ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีซ่อนอีกอะ ไม่ใช่แค่ตรงเมื่อกี้หรอก นี่ฟันไปเลย ตรงนี้ประตูที่เราต้องใช้เจมในการเปิดประตูครับ เอ๊ะ ไม่ใช่เจม คริสตัล เลสคริสตัลนะ
Try to escape.
ริปเปอร์จะถึก อ่า ริปเปอร์ตัวนี้จะถึกนิดนึงนะทุกคนตัวเนี้ย เราวาร์ปได้ด้วยครับ ถ้ามาหลายตัวก็โหดเหมือนกันนะตัวนี้ ปลดล็อกแฟ้มลับสุดยอด เฮ้ย
You should take a look at this secret file.
เอ่อ <laughs> ลับสุดยอดเลยเหรอ
Here recorded a lot of
มีโหมดใหม่มาให้เราอีกแล้วครับ แต่เรายังไม่ไปนะ เราจะเล่นเนื้อเรื่องไปก่อนนะ แต่ใครตั้งชื่อเนี่ย แฟ้มลับสุดยอด มันต้องมีอะไรที่แบบลับๆมานะ โอเค ปลดล็อกประตูเสร็จแล้วนะ ข้างในจะมีอะไรบ้างครับ ห้องอืม เดี๋ยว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 ให้ลงไปข้างล่าง โห ผมว่าข้างล่างต้องมีอะไรแน่ๆ อย่าบอกนะว่า last boss หรือเปล่าของ chapter นี้นะ อ่ะ ลงก็ลงครับ กระโดดเหรอ อ่า นั่นไง ทำไมแทงหวยไม่ถูกเนาะเนี่ย จิ้มอย่างเดียวครับ ดันเต้เกิดมาเพื่อจิ้มมา อี จัดการ เอาให้เรียบร้อยนะ อื้อหือเดี๋ยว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  เดี๋ยว เมื่อกี้เราสู้กับแบนชีอยู่นะ เจ้าตัวนี้มายุ่งอะไรเนี่ย ได้กลับนรกไปพร้อมกันแน่ๆ ใจเย็น
Just try to escape.
เอ้ย เรียบร้อยไหม ยังมีไหม ยังมีเจมหลบซ่อนอีกไหม เฮ้ย ต้องเข้าประตูนี้เหรอ อ่า ได้ มีอะไรอีกอะ โอ้โห ยังมีทางไปอีก ผมว่าข้างหน้าต้องมีแก๊ง แน่ๆ เนี่ย ตรงเนี้ยโล่งๆเนี่ย อ่า ว่าแล้วเชียร์ ตัวใหม่เหรอ แบเรียล แบเรียน <laughs> แบเรียลแหละนะ อ๋อ ตัวนี้จะบินโฉบได้ครับ มี มีพลังด้วย เดี๋ยว ยิงไกลได้ด้วยเหรอ ยิงไกลแถมมีเกราะด้วยนะครับ ต้องระวังตัวนี้ แต่มาตัวเดียวแบบนี้ก็เสร็จเราดิ
Try to escape.
อืม เรียบร้อยครับ รอบนี้อาจจะมาตัวเดียว แต่รอบหน้า อ้าว นี่ไงโผล่มาอีกตัวแล้ว อืม โฉบขนาดนี้ เห็นไหม มัน มันบินวนได้ด้วยครับ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นอีกตัวนึงเหรอ โอ้โห กี่ตัวเนี่ย แต่ดูเลือดเราทุกคน เดี๋ยวเจอบ่อยๆไม่ดีนะตัวนี้ สงสัยผมต้องไปเล่น อ่า ขอตัวไปเล่นสักวันสองวันนะ ไปเล่นแบบฟาร์มเลเวลครับ เฮ้ย ร่าง ร่างปีศาจของดันเต้นี่เท่นะผมว่า เลเวลห้าสิบแล้ว โอเค ยังไม่พอ เอ๊ะ เอ๊ะ ทางนี้เข้าได้เหรอ มันต้องมีแน่ๆ ของทุกคน ว่าแต่ของอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง ไม่ใช่นี้ อันไหนอะ ซ้ายมือเหรอ ตรงนี้ปะ นี่ไง คุณตาดีมาก <laughs> คือเอาไว้อัพ เกรดตัวละครนะครับ มันสำคัญมากเลยนะ ถ้าเราไม่อัพเกรดตัวละครเราจะตีไม่ค่อยแรงนะครับ เจาะเจาะเกราะไม่ค่อยได้เลยประมาณนี้นะ มีไหมแถวนี้ ข้างล่างผมว่าต้องมีอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันลงได้ครับ คือทางมันให้เราขึ้นไปแหละแต่ผมว่า ถ้าเราลงไปข้างล่างมันก็น่าจะมีเจมให้เราเหมือนกัน เห็นไหม ไม่งั้นมันไม่มันไม่ให้เราลงมาหรอก กระโดด อ่า เห็นไหมล่ะ ไหนอยู่ตรงไหนก่อน อ่านั่นไง หลบอีกอันนึงแล้วเห็นไหม ผมเสียดาย อี พี แรกๆมากเลยอะ ไม่ได้เก็บไง ไม่รู้ว่ามันมีของ drop แบบนี้นะครับ กลับไปเล่นได้ไหมอะ เอาใหม่ขึ้นดีๆ เออ โอเค ป่ะ ลุยต่อครับ ใกล้ถึงหรือยังเนี่ย เพราะว่าปกติ อ่า ของมันต้องอยู่ห้องในสุดนะ ผลึกคริสตัลนะครับ ที่เรากำลังตามหาอยู่ น่าจะใกล้แล้วล่ะ อือหือ มาต้อนรับเลยเหรอ ต้องฆ่าตัวไหนก่อนเนี่ย ฆ่าอินิกมาก่อนดีกว่า อินิกมามันชอบปล่อย แท่งเหล็กพิษออกมานะครับ เจนี่ก็บินโฉบเก่งจังเลย อีกตัวหนึ่ง นี่ หมดยัง ยังไม่หมดใช่ไหม นี่ อัศวินม้าขาวมายุ่งอะไรเนี่ยฮะ เน้นเกราะเหรอ มอนสเตอร์ชุดนี้คือเน้นชุดเกราะใช่ไหม ได้มา
Eat this! Just try to escape.
ตุ้ม ยังยังยังไม่หมด เมื่อกี้เห็น เม็ดเลือด แวบๆนะ ฮัลโหลใจเย็นเพื่อน นี่เจออันติเราไปหน่อย ปุ๊บเรียบร้อย เวอร์จิลก็มีร่างปีศาจนะครับ เท่ด้วยนะ โอเค เลสโมกหายไป ลองประตูนี้ที โอเค ไปลุย ดันเต้บอกมาเมื่อกี้ เปลี่ยนเป็นดันเต้ก่อน โอเค ไปลุย ประตูนี้ เอ้ย ลึกลับดี โอ้โห เราออกมาด้านนอกแล้วครับ เฮ้ย เจมใช่ไหมน่ะ ด้านนั้น โอ้โห มีอะไรอีกแล้ว มีประตูอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ ฝนตกครับทุกคน เฮ้ย เพิ่งเห็นบรรยากาศฝนตกใน game นี้ แต่ดันเต้ไม่เปียกเลยนะ แต่ผมจะไปเอาเจมอ่ะ น่ะ ไปไม่ถึงวะ อือหือ มาต้อนรับกันอีกแล้ว เฮ้ย ดูดิ มันมีคราบน้ำฝนตกลงมาด้วยนะ ทุกคนเห็นปะ หน้าจออะ เฮ้ย game มันทำดีนะ จะว่าไปนะ จริง เอาให้กระเด็น ทุกคน ไป ลุย นี่
Just try to escape.
ปุ้ม ยังไม่หมด ยังไม่หมด อ่ะ ไม่หมดก็ลุยต่อ เฮ้ย ไอตัวนี้ล่ะ ตัวถึกๆมาอีกแล้วครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว มันมาหลายตัวเกินอะตอนนี้ คือตอนนี้ใจไม่ได้อยู่กับพวกนี้เลยนะ ใจอยู่กับเจมด้านบนนะครับ ว่าจะไปเก็บมันยังไงดีนะ โอเค เรียบร้อย เลสโมกจงหายไปนี่ เราจะขึ้นยังไง เราจะขึ้นยังไงก่อน เดี๋ยวนะ อ่า มันมีทางขึ้นตรงไหนบ้างวะ กระโดดไม่ถึงนะครับ เฮ้ย ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ กระโดด เอ๊ะ เนี่ย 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 อ่า ทุกคน เราไปยังไงต่อ ขึ้นตรงนี้เหรอ อ่า ได้แล้วครับ แล้วตรงนี้พุ่งไปเลย โอเค อ่ะ อ้าว ขออีกรอบหนึ่ง หาจังหวะดีๆครับ เราต้องได้นะ ของมันต้องมีทุกคน อ่ะ กดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เอาใหม่ใหม่ เปลี่ยนตัว ไปเลย เย่ โห ทุกคนทั้งสองต้นนะ ทั้งสองหมื่นหกเลยนะ ต้นละหมื่นสามนะครับ ถึงไหมอะ น่าจะถึงมั้ง หมื่นกว่าๆนี่แหละนะ เห็นไหมหมื่นสองหมื่นหนึ่งแล้วทุกคนเห็นไหม ไปครับลุยกันต่อ ข้ามหลุมไปเลย ไม่ทันวะ หืม อย่าบอกนะในหลุม อืม ในหลุมก็เอาเหรอ เกิดจากหลุมก็ลงหลุมไปเลยนะ กลับหลุมไปเลย น่าจะมี นั่นไงว่าจะมี ใคร เมื่อกี้ใครยิงหลังเราวะ มาสอยเราหลัง หลังเราได้ยังไงนี่ ไป เฮ้ย นี่ แล้วเรียบร้อยครับ เสร็จไปอีกเซตหนึ่งนะ ไกลแล้วทุกคน เอ้า ทำไมมันชี้ไปทางนี้อ่ะ มันมีอะไรตรงนี้เหรอ อ่ะ ไปก็ไปครับ อ๋อ มันมีเจมอยู่ อ่ะ มันมีผลึก ผลึกสีแดงอยู่ตรงนี้นะ ไป ไปสิ รออะไรอ่ะ เพื่อไปเปิดประตูนะครับ ถึงเรียบร้อย ดูซิว่าเราจะต้องเข้าไปลึกอีกแค่ไหนนะ อ้าว ตัดเลยเหรอ ตัดเข้ามาในนี้เลยครับ อ่า ยังฝนตกเหมือนเช่นเคยนะ ไปขึ้น อ๋อ เอ้ย นี่ไงทุกคน
Is that the token?
โอ้โหแล้ว
<laughs> What a cliche.
คัตซีนครับ เหมือนมีตัวอะไรบินผ่านเมื่อกี้ นั่นไงว่าแล้วเชียว อืม แม่หลบเก่งมากตันเต้ ขอบคุณ โคตรกวนเนี่ย คาลัส สู้เลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย แต่ตัวนี้ บอสตัวนี้นะครับ อยู่ในโหมดท้าทายด้วยนะ ในโหมดเสริมอะ เคยสู้อยู่ครับ ต้อง อ่า ยิงตรงดวงไฟในคอมันนะนะ ถ้าอยู่ด้านหลังได้ก็ดี เพราะว่าปีศาจตัวนี้มันปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ครับ เห็นไหม มีลูกไฟฟ้าด้วยไหม แล้วก็มีกระแสไฟฟ้าเดี๋ยว ต้องระวังนะ แต่ถ้าเรากระโดดนะครับ ก็จะหลบได้ แต่ถ้าเราหลบไม่พ้นก็จะโดนแบบผมเมื่อกี้ แต่ทำไมมัน มันง่ายกว่าวะ ในเรื่องมันง่ายเนาะ ตายไหม ไม่ตายเหรอ อีกนิดเดียว เรียบร้อยครับ เสร็จเลดี้ไป เมื่อกี้เราเห็นผลึกสีฟ้าแล้วนะ คริสตัลอะ น่าจะได้ เอ้า
Well,
เดี๋ยว
more work to do.
เฮ้ย เอาไปทำไมอะ เอ้า จบ chapter เวรกรรมอุตส่าห์มาถึงที่แล้วนะ โอเคทุกคน จบ chapter แล้วก็เดี๋ยวว่ากันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน chapter ต่อไปครับทุกคน ก็กะว่าจะเล่นจบ chapter นี่แหละนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย